สถานีวิจัยประมงคลองวานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา แล้วก็มีการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรไปแล้วหลายต่อหลายรุ่นนะครับ วันนี้เขาก็มีช่องทางดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมรวยได้มาฝากกันครับ
รู้เพื่อรวยเสาร์นี้ก็ขอเข้าฟาร์มกุ้งไปดูเขาแนะนำทำอาชีพเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยกันสักหน่อยนะครับเลี้ยงง่ายโตไวได้รสชาติดีเหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้เลยจริงๆกระซิบนิดหนึ่งนะครับว่าต้องดูให้จบตอนเพราะเขาจะเชิญท่านเกษตรกรไปอบรมฟรีๆด้วยนะจ๊ะถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับผู้รู้จริงเรื่องกุ้งแชบ๊วยกันเลยดีกว่าครับ
กุ้งแชบ๊วยเป็นกุ้งทะเลนะครับกุ้งทะเลขนาดใหญ่นะ ถ้าเทียบกับของขนาดกุ้งกุลาดำแล้วก็มีขนาดใหญ่รองจากกุลาดำนะมานิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็เป็นกุ้งที่มีรสชาติดีนะครับ ตลาดนี่มีความต้องการทั้งภายในและต่างประเทศนะ มีราคาสูงถ้าพูดถึงราคาที่เราจะไป ทำการเลี้ยงเนี่ยก็กุ้งแชบ๊วยมีราคาสูงถ้าเทียบกับกุลาดำต่อกิโลกรัมแล้วเนี่ยราคาสูงกว่ากุลาดำนะฮะเทียบกันกิโลกรัมต่อกิโลกรัม มันเป็นกุ้งที่แม่พันธุ์เนี่ยยังหาได้ธรรมชาติเยอะ การเพาะพันธุ์เนี่ยค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ลูกพันธุ์มีราคาถูกนะฮะ ก็แต่จะมีปัญหานิดนึงสำหรับเกษตรกรก็คือความมั่นใจในการที่จะนำกุ้งมาเลี้ยงนะครับเพราะว่าในอดีตเองเนี่ยกุ้งแชบ๊วยเนี่ยมีการนำมาเลี้ยงแบบพัฒนาแล้วปรากฏว่ามีปัญหาว่า3 เดือนเนี่ยปัญหาว่ากุ้งตายนะฮะ แต่ว่าไอ้ปัญหานี้ปัจจุบันเนี่ยเราแก้ไขปัญหาได้เรียบร้อยแล้วก็คือปัญหาที่มันเกิดก็คือคุณภาพน้ำในบ่อน้ำเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับกุ้งแชบ๊วยโดยเฉพาะเรื่องปริมาณออกซิเจนที่มันไม่เพียงพอในขั้นตอนของการเลี้ยงในช่วงเดือนที่3เนี่ยก็เลยมีผลให้กุ้งแชบ๊วยที่เลี้ยงในระยะแรกเนี่ยมันก็ตายหมดนะตายหมดก็คือตายยกบ่อเกษตรกรที่ไปเลี้ยงเนี่ยก็ ไม่มีความเข้าใจในจุดนั้นนะครับก็ทำให้ มีการบอกกล่าวกันว่ากุ้งแชบ๊วยเนี่ยเลี้ยงยากเลี้ยงไม่ได้ แต่ว่าทางสถานีวิจัยประมงคลองวานเองเนี่ยได้มีการนำกุ้งแชบ๊วยมาเลี้ยงตั้งแต่ปี 2531 นะแล้วก็มีการพัฒนาการเลี้ยงเรื่อยมานะครับ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจก็คือเราสามารถจะเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยได้ในระดับที่ว่า 4-5 เดือนนะครับสามารถจะเลี้ยงได้ถึงระดับที่จับขายได้ในขณะที่ กุ้งถึงขนาดว่า 50-60 ตัวโลซึ่งเป็นขนาดที่ค่อนข้างจะเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตลาดมีความต้องการสูงนะฮะ ในเทคนิคต่างๆขั้นตอนต่างๆเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างกับกุ้งกุลาดำมากนักเพราะฉะนั้นเนี่ย กุ้งแชบ๊วยของสถานีวิจัยประมงคลองวานเองเนี่ย เราก็พัฒนาเทคนิคเล็กน้อยนะครับในเรื่องการจัดการคุณภาพน้ำเราก็สามารถจะดำเนินการเลี้ยงได้โดยเฉพาะที่สถานีเราเนี่ยมีการดำเนินการจัด อบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีอยู่เป็นประจำคือตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมาเนี่ยประมาณ เกือบ 20 รุ่นแล้วที่ผ่านการฝึกอบรมไปนะครับแล้วก็เกษตรกรบางรายนะครับที่ไปเลี้ยง ก็ประสบสำเร็จความสำเร็จในการเลี้ยง เป็นระดับที่น่าพอใจนะครับก็คาดว่าถ้ามีคนที่สนใจในการเลี้ยงอย่างจริงจังเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาการเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยเนี่ยไปสู่ระดับที่เราสามารถจะ ผลักดันให้มีการส่งออกได้เพราะตอนนี้มันมีปัญหาในการส่งออกก็คือเราไม่สามารถจะเอามีปริมาณสินค้ามากๆที่จะส่งพอตู้คอนเทนเนอร์ออกไปต่างประเทศได้เราก็อยากจะ จริงๆและอยากเชิญชวนเกษตรกรและก็ผู้สนใจในการเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยทั้งหลายเนี่ยให้เข้ามานะฮะรับการฝึกอบรมนะฮะเพื่อ พิจารณาตัดสินใจนะฮะในการรับข้อมูลจากเราไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยของท่านเกษตรกรที่ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจในการเลี้ยงหรือว่าเคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์ฝากไปด้วยนะครับว่า ในเดือนกรกฎาเนี่ยเรามีการจัดอบรมทั้ง4รุ่นเลยนะครับทั้ง4รุ่นนะอยู่ในเดือนกรกฎาเดือนเดียวนะครับก็เชิญเราจัดให้ฟรีทั้งหมดนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นค่าอาหารค่าที่พักก็ฟรีหมดนะฮะก็ถ้าใครมีความสนใจนะเกษตรกรหรือผู้สนใจในการเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยในการเพาะเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยพัฒนาก็เชิญนะครับติดต่อมาที่สถานีวิทยุวงวานนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 032661168 นะครับรายละเอียดติดต่อกันได้นะครับแล้วก็ รับสมัครทุกวันในเวลาราชการนะครับขอเชิญติดต่อแล้วก็เข้ารับการฝึกอบรมได้ครับ
จดที่อยู่สมัครอบรมกันทันไหมครับถ้าไม่ทันก็โทรเข้ามาที่รายการแต่ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะเขาอบรมให้ฟรีถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ
เฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เครื่องสกัดน้ำมันสมุนไพรสามารถกลั่นน้ำมันด้วยการใช้ไอน้ำค่ะ ส่วนผู้โชคดีก็มีรายชื่อดังนี้ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ยีสต์แบบตกตะกอนสามารถหมักเพื่อผลิตสารใดในการช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ก เอทานอล ข เมทานอล รีบโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามด่วนเลยนะคะ ผู้โชคดี 5 ท่านจากการโทรศัพท์ และอีก1ท่านจากไปรษณียบัตรจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการทันทีค่ะ
สนับสนุนของที่ระลึกโดยบริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับสาระที่ได้ชมกันไปในวันนี้ผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะอยากให้ทางรายการนำเสนอในเรื่องใดมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คิดค้นขึ้นและอยากจะนำเสนอในรายการหรือว่าต้องการเอกสารนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับตามที่อยู่ที่ปรากฏขณะนี้หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับทางรายการก็จะรีบค้นหาข้อมูลและจัดส่งไปให้ท่านถึงบ้านทันทีครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับแต่ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่พร้อมกับสาระดีๆที่น่าสนใจแบบนี้ทุกเช้าวันเสาร์ครับ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งทางททบ 5 สำหรับวันนี้ผมและทีมงานคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน ใบคือพวกเรานี้ เขียวขจีและเกษตรทุกคน เขียวขจีและเกษตรทุกคน